ชีวิตที่สองของเจมส์ เรืองศักดิ์โพสต์ย้อนเหตุการณ์ระทึกเครื่องบินตกเมื่อ 24 ปีที่แล้ว จำไม่เคยลืมกับเหตุการณ์เครื่องบินตกจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อปี 2541 ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่าร้อยราย และนักร้องหนุ่มชื่อดัง เจมส์ เรืองศักดิ์ ลอยชูศักดิ์ เป็นหนึ่งใน 45 คนที่รอดชีวิต โดยล่าสุดได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ฉันใช้ชีวิตที่สองมา 24 ปีแล้วหรอเนี่ย คืนวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคม 2541 วันนี้เมื่อ 24 ปีก่อนได้เกิดเหตุการณ์อันนำมาสู่ความสูญเสียอย่างมหาศาลอีกครั้งของคนไทย เที่ยวบินที่นำพาผมพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน 145 ท่าน จากดอนเมืองไปปลายทางที่สุราษฎร์ธานี แต่หลายท่านไม่ได้มีชีวิตกลับบ้าน 24 ปีที่ผ่านมา ผมใช้เวลากว่า 10 ปี ในการทนทุกข์ทรมานทุกครั้งเวลาขึ้นเครื่องบิน ทั้งพึ่งยาจากแพทย์ ทั้งพึ่งทางธรรมะ หรือทางความเชื่อทุกแบบที่จะทำให้ตนเองดีขึ้น ถึงแม้ว่าตัวผมเองจะเชื่อมั่นในสถิติความปลอดภัยของเครื่องบิน และผมเองไม่เคยลดความเชื่อมั่นในการบินไทย ที่เป็นสายการบินที่ปลอดภัยและดีที่สุดในใจผมเสมอ ทุกวันนี้ผมบินต่างประเทศ ผมเลือกแต่การบินไทย ผมจ่ายเงินเองนะ ไม่ได้บินฟรีอย่างที่ลือกัน แต่ 10 ปีแรก ผมอยู่ด้วยความทรมานทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ขึ้นเครื่องบิน เหงื่อจะออกเต็มสองฝ่ามือ หัวใจจะเต้นไม่เป็นปกติ การหายใจก็ไม่สะดวกสบาย ทั้งที่อากาศในเครื่องบินสะดวกสบาย เวลาขึ้นเครื่องบิน ใครที่เดินทางไปกับผมจะทราบดีว่า ตลอดเวลาบนเครื่อง ผมจะไม่คุยกับใครเลย หน้าต้องจ้องมองออกไปนอกหน้าต่าง ห้ามใครมาปิดหน้าต่าง และผมต้องนั่งติดหน้าต่างเสมอ จ้องมองตลอดทั้งชั่วโมงที่ต้องบิน ตาแทบไม่กระพริบ เพื่อให้ชัวร์ว่าข้างนอกปลอดภัยดี และหากมองออกไปแล้วเห็นเมฆดำ หรือเกิดฟ้าฝนระหว่างที่เครื่องบินอยู่ นั่นคือนรกของผมเลย ในขณะที่ทุกคนในลำนั่งกันอย่างปกติดี แต่ผมจะอยู่ไม่สุข มันจะรู้สึกแย่มากๆครับ เกินจะบรรยายออกมาเป็นตัวหนังสือ เพราะภาพเดิม เสียงเดิมๆ กลิ่นเดิมๆ หรือแม้แต่รสชาติเดิมของน้ำในบึงที่เกิดเหตุในคืนนั้น มันจะกลับมาหมด มันเป็นความรู้สึกที่แย่เกินสาธยาย หลายครั้งที่ผมอยากร้องไห้ออกมาดังๆบนเครื่อง แต่ด้วยเป็นเจมส์ เรืองศักดิ์ ผู้ชายตัวสูงใหญ่เกือบ 2 เมตร และเป็นที่รู้จักของทุกคนบนนั้น ผมอายครับ ก็ต้องอดทนกันไปครับ 10 ปีแรกกับความทรมาน 10 ปีที่2 ผมอยู่กับอาการที่ดีขึ้น ดีวันดีคืน ด้วยความเข้าใจในชีวิตมากขึ้น และที่สำคัญ ผมได้พบกับภรรยาครูก้อย ที่เธออยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจผม คอยบีบมือผม ปลอบใจ โอบกอด เวลาที่มีอาการ จนถึงวันนี้ที่ผมคิดว่าผมหายเป็นคนเกือบปกติผมคิดว่าน่าจะ 97-98% แล้วนะ อีก 2% มันจะมีอาการเมื่อเครื่องลดระดับอย่างรวดเร็วและเป็นเวลานานเกิน 10 วิ ซึ่งผมเคยเจอแค่ครั้งเดียว ทุกวันนี้ชีวิตผมมีความสุขมากครับ ทุกอย่างมันเติมเต็มทุกบทบาทของชีวิต มันดีมากอย่างที่ไม่เคยดีขนาดนี้มาก่อน ทั้งข้างในคือความคิด และข้างนอกคือความสัมพันธ์ ครอบครัว และชีวิตความเป็นอยู่ ผมบอกภรรยาเสมอว่าทุกวันนี้ไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปมีความทุกข์ เพราะความสุขที่มีอยู่ตรงหน้าทุกวันนี้ มันยังใช้ไม่ทันเลยจริงๆ แต่ละวันอยากมีเวลาเพิ่ม เพราะใช้ความสุขไม่ทันจริงๆ หรืออาจเป็นเพราะผมเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาด้วยมั้ง ผมถึงรู้ซึ้งถึงคุณค่าของเวลา และการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมากกว่าปกติ ขออุทิศส่วนกุศลและรำลึกถึง 101 ชีวิตที่กลับไปไม่ถึงบ้านในวันนั้น 11 ธันวาคม 2565 ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com